สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่ใน map Anime Dimension มันอะมันอ่านว่างั้นหรือเปล่า อาจจะใช่ นั่นแหละทุกคนเป็น map แนวอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมเวลสิบหกได้ไง แต่ที่ผมมาเล่นเกมนี้เพราะว่าหน้าปกมันทุกคน หน้าปกมันมีโกโจซาโตรุผมก็เลยมาเล่น ผมก็ยังงงๆอยู่นะว่า เอ๊ะผมไปเล่นตอนไหนทำไมถึงเวลสิบหกและไม่รู้มันเยอะไหมด้วยนะ แต่นั่นแหละทุกคนปะวันนี้เรามาเล่นกัน map นี้คร่าวๆมันอะไร Dimension คร่าวๆประมาณว่า map นี้มันเป็น map ที่ลง dungeon นะทุกคนแบบเนี้ยแบบเนี้ยเอาอนิเมะมาลง dungeon แป๊บนึง ผมมีสุคุนะ มันต้องเก่งน่าดู แต่มีได้ไงก็ไม่รู้ อุ้ยมีไฟด้วยมีไฟด้วยทุกคน เนาะท่าตีโคตรเท่อะ ตุ่ม skill มันทำอะไรอะเมื่อกี้ผมไม่เห็น อ่ะแป๊บนึงเรามาดู skill ดีกว่า มันมีเวลาจำกัดไหมในการเล่นอ่ะ โอ้ มีซะด้วยสิ มีเก้านาทีนะครับทุกคน skill แรกคือ อ๋อ เฉือน เฉือนแบบทันที เนาะธนูไฟ แล้วก็ ระเบิดไฟ นี่มันเอสมัดนาคีชัดๆ แล้วก็ skill สุดท้าย อ๋อ กลางอาณาเขตนะครับ อุ้ยท่านี้ไม่น่ากดใช้เล่นแล้วจริง ตั้งสามสิบกว่าวิกว่า cooldown เสร็จ มา เรามาเคลียร์มอนพวกนี้ก่อน ไอ้ อุ้ยอุ้ยเกือบตาย มันไม่ติดไฟหรอกเหรอ เอ้า ผมก็นึกว่าจะติดไฟ เราตีลงก่อนนะครับทุกคน ใน ไปไปต่อ อุ้ยตกใจตกใจ รวมมอนรวมมอนก่อน หลักการ gameplay ของพวกเกม ลง dungeon อย่างนี้นะครับ เราต้องรวมมอนก่อน แล้วก็เผาทีเดียว เดี๋ยวนะ มันก็แรงเกินไปหรือเปล่า อุ้ย เอาผมตาย อุ้ย บอส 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 บอสมา บอสมา อุ้ย บอส ผมเข้าไปไม่ได้อะ เอา smash ตรงนี้เลย อ๋อ ถึงด้วย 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 ดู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  เจ็บดิ เจ็บไปดิ เอ้ย หลบ อุ้ย หลบไม่ทัน ตายนะครับ สงสัยใครเล่นเป็นต้องสอนผมเล่นเกมนี้แล้ว เล่นยากเกิน มา เราจะกางอาณาเขตกันนะครับ กางอาณาเขต อารามส่งซ่อมนาน อุ้ย damage เบามากเลย อุ้ย หลบไม่ทัน หลบไม่ทัน เกือบไปแล้ว ไอ ไฟ ถ้าไฟนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับ ผมไม่รู้ผมจะพูดมันยังไง แล้วก็ตัด ตัดแบบปกติเลย ผมว่าต่อยน่าจะแรงกว่านะจริงๆ อ่ะ ต่อย ต่อย แล้วก็ธนูไฟนะครับ อ๋อ เสียดายมันไม่ติดไฟ เอ้ย ติดนี่ ติด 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 ติดเบามาก แล้วก็ burning burning sun อ่า ตายแล้ว เอ้า ยังมีให้ไปต่อ โหมีกี่ wave กันแน่เนี่ย เวลายังเหลือสี่นาทีอยู่ มา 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 มารวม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  อุ้ยอุ้ยตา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 ย อุ้ย บอสตัวใหม่นะครับทุกคน ยิงธนู ฟัน แล้วก็ กลางอาณาเขต มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วทุกคน อาคาไซตายแล้ว ไปคาเมคาเมห้าอ๋อ ชนะ ชนะอะไรใช่ปะไม่มีอะไรใช่ปะหรือมีต่อ อ๋อ ไม่มีแล้ว ผมได้อะไรมาลุย เอต้าใช่ปะไม่ใช่โอ้ยดูตัวละครเลยทุกคน โบลอสโคตรเท่เลย เอนเดเวอร์เนาะแล้วอุ้ยโกโจ โกโจซาโตรุนะครับ มีตัวแค่นี้เหรออุยาสึนะ โซโล อาคาสะ ยูจิ คิรัว มีตัวแค่นี้เหรอ มันน้อยไปหรือเปล่า การ์ดทำอะไรได้อะมันดีไหมอะ Attack เพิ่ม อุ้ยดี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 งั้นผมจะเอามาแทน งงแฮกเกมนี้เล่นยากอะเนาะตัวละครผมมีแอตตาด้วยนะคุณ เอาแอตตามาใส่เป็นช่องสามใส่แทนเดกุ ใช่ปะผมไม่น่าจะเข้าใจอะไรผิด แล้วมันอัพยังไงอะ skin อุ้ยคิริโตะ ใส่แทนเลย คิริโตะคุงเนาะทุกคนผมคือคิริโตะ ผมจะไปหาซึนะ ผมช่วยซึนะให้ได้ เบียวอีกแล้ว มา เราไปเล่นกันต่อนะทุกคน สนุกเดียเกมนี้ มา เข้ามาในเกมแล้ว อุ้ย อุ้ย รอบนี้เรามีเพื่อนมาด้วย อุ้ย ลูฟี่นิกะโคตรเท่ เรา เรามีตัวแบกนะครับทุกคน ดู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 ตัวแบก ว้าว ว้าว สุดยอด สุดยอด อุ้ย อุ้ย อะไร เมื่อกี้อะไร เกิดอะไรขึ้น อุ้ย <laughs> ผมทำตัวไม่ถูก อยู่ดีก็มีคนมาแบกนะครับ ผมยังไม่รู้เลยเขาเข้าห้องมาตอนไหน เอ้า เลเวลก็ขึ้นชิวๆเลย อ่ะ ผมตามแล้วกัน ผมโดนแบกนะครับทุกคน เอาช่วยเตรียม ช่วยเตรียม ปิ้วโอ้ damage เขาแรงเกินนะ ผมทำอะไรไม่ได้เลยโอ้แป๊บเดียวเขามาตรงนี้เลยอะเมื่อกี้ โอ้โห ตายแล้วทุกคน โอ้ ทุกคน นี่ใช้เวลายังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับ เอ้า บอสตายแล้วโอ้ตายเร็วเกิน อ๋อ จบแล้วระดับ S เลย เฮ้ยสองนาทีเองอะใช้เวลาทั้งหมดอะอ้าวแล้วนะครับทุกคนผมไปเก็บเพชรมาสักแป๊บหนึ่งละ ผมอยากได้ตัวละคร มา เรามาซื้อตัวละครดีกว่าพันหกนะครับ ผมไม่รู้หรอกนะว่าทั้งหมดเนี่ยตัวอะไรมันดี แต่คือผมมีตัวที่ผมจับจองแล้วก็คือโกโจซาโตรุนะครับทุกคน ไปทุกคนเรามาลุยกันเถอะ ไป มา ผมได้มาแล้วใช่ปะได้มาแล้วก็เข้าไปดูก่อนในกระเป๋าใน character นี่ไงทุกคน มามามาใส่อันที่สองอันที่สามนี่ ตัวไหนมันเก่ง เอาโกคูมาแล้วกัน ผมชอบ skill มัน เดี๋ยวเราต้องถอด ถอดทิ้ง ถอด skin ทิ้งก่อน นี่โกโจซาโตรุนะทุกคน อ่า โคตรเท่ทุกคนป้าไหนลองไปดูในเกมสิ อ๋อ ออร่าจับมาก มา skill หนึ่งอาอากะ เอ๊ะ ไม่ใช่อากะ อ่า อะไรนะ นี่ อันนี้อากะ สีแดง เดี๋ยวนะ ทำไมมันเบาจังเลย เบาเกินอ่ะต่อยเปล่าๆยังแรงกว่าอีกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเบาอ่ะทุกคน แป๊บนึงนะ เรามาอากาศก่อน อากาศนี่ skill ไกล นี่ แล้วนี่คือสีน้ำเงิน เฮ้ย นี่ไง นี่ไง skill ที่สาม skill อะไร มุเกนปะมุเกนปะใช่ปะอุ้ย มุเกน มุเกน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว ขอตีเข้า ไม่ใช่มุเกนแล้ว มาอากาศต่อ เนาะ แล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินภาษาญี่ปุ่นมันเรียกอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ มา เราจะมามุราสกินะครับ ลุย ตีโอ้โห อย่างแรงทุกคน แรงเกิน มา ใน combo นะครับ นี่ผมเล่นในโหมด hardcore นะครับ มันยากกว่า easy มา เมื่อกี้เล่นในโหมด easy มันก็เลยจบง่าย ไป นี่ แต่ได้ถึงขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วทุกคนผมบอกเลย โห เลือดไปหมื่นเลยเหรอพี่ก็เกินไป เปิดมาด้วยบอลเกงกีเลยละกัน แล้วก็คาเมคาเมห้า แล้วก็ต่อยรัวๆ แล้วก็ต่อยรัวอีกที มาแล้วโกโจซาโตรุมาปิดฉากนะครับ ไปอากาศไปเลย แล้วก็สีน้ำเงิน combo นะครับ ตายไหม ไม่ถึงขั้นตาย อุ้ยหลบ แล้วก็สีแดง ตายไหม อ่า ตายเลยนะครับ แหม เก่ง เก่งจริง ตัวนี้เก่งจริงทุกคน ตาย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  อุ้ยตายตาย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เอาจริงตัวมันอาจจะเก่งแต่ผมเล่นเล่นอ่อนนะครับ อุ้ยตาย อ่า ตายสักที เวยตายได้นะ สองพันสี่ร้อยหรอ เอ๊ะทุกคน หรือผมจะเติมเอาไอ้บัวลอสดี แม่ก็เอ็นเดเวอร์ คนที่เคยเล่นแบบนี้หรือเซียนแบบนี้บอกผมทีนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมเติมก็สักคลิปนี้สักสองร้อยไลค์ไป ไม่มีทางถึงหรอกมั้ง ช่องผมคงไม่สามารถคีย์ขนาดนั้นหรอก ถ้าสามารถคีย์ขนาดนั้นผมยอม ผมกลัวแล้ว ซื้อเล่นหน่อยแล้วกัน อ๋อ ซาสึเกะ ไม่ดี เนาะ แอนต้า ไม่ดี ไม่ดี อีพิก โอ้โห มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อ่า ทุกคนครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน สนุกกันไหม อยากให้ผมกลับมาเล่นอีกหรือเปล่า หรือยังไงอะไรก็บอกได้นะครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ ชอบมากกด sub ถูกใจก็พาเพื่อนมาดูผมด้วย แชร์ให้ผมดังไปยันดาวอังคารเลยนะครับ ก็กดมันเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ผมจะไปกดหน้าคุณ